เซลนับเดือนนะคะ วันนี้เราจะมาส่งมอบรถลูกค้ากันนะคะ วันนี้มาดูว่ารับเตือนแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง และลูกค้าท่านนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้านะคะ แบบมี มีมีเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆงาช้างนะคะ ลูกค้า แต่ตัวนี้ก็กันชนเหล็กก็คือใช้งานได้จริงนะคะ
อืม
ลูกค้า
อืม
แล้วก็จะเป็นส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีไททันโลโก้สปอร์ตสีดำนะคะ
อืม
ในต่อไปในส่วนของล้อแม็กนะคะ
อืม
ล้อแม็กก็จะเป็นขอบสิบหกนะคะ แบบลายหยดน้ำค่ะลูกค้า
สองหกห้าเจ็ดศูนย์
ใช่ค่ะ
สิบแปด all terrain นะครับ
ต่อไปก็จะเป็นของในส่วนของคิ้วล้อนะคะ
ซุ้มล้อคิ้วล้อ
คิ้วล้อ
อ่า
แบบเงา
โอเค
มันก็จะตัดกันพอดีกับ
อ่าฮะ
รถสีขาวมันก็จะสวย
สติกเกอร์สวยอ่ะเออ
ในส่วนต่อไปข้างใต้ประตูนี้เขาจะก็จะเป็นบันไดข้างแบบล้อมนนะคะ ลูกค้าใส่ให้แบบนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นของส่วนต่อไปก็จะเป็นในด้านตัวรถนะคะ สติกเกอร์แบบผู้ชายยิงปืนค่ะ
อืม
ลายนี้
อืม
หาทำยากมากค่ะรับสติกเกอร์ประมาณสามล้านนะคะถึงจะได้
<laughs> ฟ้าสามล้านนะ
ลูกค้าอยากได้ ลูกค้าอยากได้ก็ต้องทำให้ค่ะ
สามล้าน ข้างใน
ในส่วนของ
ข้างในแต่งอะไรมั่ง
ข้างในไม่ไม่ได้แต่งอะไรค่ะ ก็คือเดิมๆค่ะ
อ๋อเป็นตัวโฟเป็นตัวโฟวิว
เดิมๆใช่ค่ะเป็นโฟร์โฟวิว
อ่า
เกียร์ธรรมดา
โอเค
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะตอนนี้
ราคาตัวนี้ถ้าเป็นสีขาวจะอยู่ที่หกแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
โอเคสวยสวย
อ่า อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปด้านหลังนะคะ ด้านข้างยังไม่จบค่ะ
อืม
ในส่วนของ
<laughs>
อ่าตัวรถนะคะ ก็จะ ปี อี ข้างๆนี้ก็จะเป็น
เบ้า
เบ้ามือจับ
อ่า
ไททัน
ไททันครับ
สีดำ
โอเค
สีดำด้าน
อืม
ก็คือใส่ให้มันตัดกันหน่อย ถ้าถ้าเงาด้วยกันหนูก็จะไม่สวยอะค่ะ
อ๋อใส่คิ้วด้วยนะคิ้ว
ใช่ค่ะต่อไปก็จะเป็นของในส่วนของ roll bar ออฟโรดค่ะ
อืม
แบบนี้ลูกค้าไม่อยากได้แบบนี้แต่ก้าก็ใส่ให้แบบนี้ให้ไปเลยค่ะ
ว้าเก่งมาก โอเคการชนท้าย
พาไปดูด้านส่วนของ
การชนท้าย
กันชนท้ายนะคะกันชนท้ายก็จะเป็นแบบออฟโรดค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็ ก็จะไม่มีไฟเบรกก็จะมีธรรมดาทั่วไปค่ะ
อ๋อชุดมันก็เอาให้ลูกค้า
ใช่ชุดมันก็คือคืนลูกค้าหมดลูกค้าอยากไปทำอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าค่ะ
อืม
เราไม่เอามาเก็บไว้
โอเค
เพราะว่าเราไม่มีที่เก็บ
อ่าโอเคสรุปแล้วรับรถเท่าไหร่ครับ
ไม่บอกดีกว่าถ้าลูกค้าอยากรู้ว่ารับรถเท่าไหร่
ไม่บอกดีกว่า เออ
ลองโทรมาหาหนูนะคะ
โอ
หนูจะบอก หนูจะแจ้งรายละเอียด
เค โอ้โห บ๊ายบายขอบคุณครับ